สวัสดีครับเช้าวันนี้ครับมาอัปเดตไก่ใหม่ครับ อืม หูขาวครับ เป็นน้องของเจ้าเหม็นครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะ ใครชอบอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ไก่หนุ่มครับ ไก่หนุ่ม เหลือเม็ดข้าวโพดครับ นี่เสียงขันก็ประมาณนี้ครับ น้องของเจ้าเจ้าเหม็นครับตัวนี้ นี่ส่วนตัวนู้น เจ้าแข้งทูดครับ
ขันขันตั้ง อืมพอดีขันขันตั้ง
เจ้าแข้งทูดมีความหมานร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ส่วนตัวนี้เป็นน้องเจ้าเหม็น ยังไม่มีแต้มครับ ปีปีนี้มี รับรองมีผลงานแน่นอนครับ นี่หางใส่มาเต็มแล้วครับ หงอนใหญ่ตั้งเปิดดีครับ
ไปขันตั้ง
เจ้าเจ้าแข้งทูด กำลังถ่ายผลครับตัวนี้
ยังไม่มีละเจ้าแข้งพูดมันยังไงเนี่ย
รับรองปีนี้มีผลงานแน่นอนครับ ใครสนใจตัวนี้เปิดแบ่งครับ ไอ ตัวนี้เปิดแบ่ง เท่าหนึ่ง เท่า เท่าห้าครับ เอาง่ายๆคือพันห้าครับ ตัวนี้ พ่อเดียวกับไอ้เจ้าตัวเมนนี่ครับ ไอ้พ่อเดียวกัน ปีที่แล้ว ได้เสเลยพ่อมันได้เสเลยประมาณ ยี่สิบหก ก็เลย หยุดแต้มไว้ประมาณยี่สิบหกตัวครับปีนี้ก็เลย เอาลูกทรายมาต่อ รับรองมีผลงานแน่นอนครับใครสนใจก็
我过去讲啊。
นี่สายเลือดดีครับ ติดตามได้ครับนี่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  นี่ สีนี่อาจไม่สวยเท่ากับ ไอ้เจ้าเหลืองเล็กนะ ไอ้เจ้าไอ้เจ้าแข้งทูดนี่เจ้าแข้งทูด เหลืองเหลืองตังเหลืองตัง นี่นี่
กินกินกิน
นี่ แข้งขาขี้ทูด กำลังถ่ายครับนี่
กิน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 
นี่เจ้าเหลืองเล็ก ขอบคุณครับสำหรับวันนี้อัปเดตเพียงแค่นี้ครับ